อ่าสวัสดีนะครับผม
สวัสดีครับผม
นี่ ใครสนใจ เฮ้ยมันติดแต่บ้านเลยกันนะ
แบตจะมาเบียดนี้เหรอ ฮะ
นี่ฟังเสียงก่อน นะครับ อันนี้ขายนะ อ้าวดูสภาพเอานะครับเนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยวแถมล้อเหล็กไปด้วยนะครับแถมล้อเหล็กแล้วก็ล้อยางกันนู่นครับดอกดอกดอกเขาเรียกว่าดอกอะไรนะอย่างหนูไอ้ดอกแบบเนี้ย เดี๋ยวแถมดอกตัวนี้ไป
เออ
อ่าแถมยางตัวนี้นะครับยางดีนะครับเนี่ย แล้วก็เดี๋ยวจะใส่นู้นนะครับ
อะไรนะ
นี่ แอล ยี่สิบหก ตอนนี้ขายนะรถคันนี้ขายมีเทอร์โบนะครับ ติดเทอร์โบให้ด้วยนะครับ อ่ารถนี้ใช้งานปกตินะครับนี่เสียงเครื่องนิ่มๆเลยนะครับเนี่ยดูเอานะครับ อันนี้เครื่องติดอยู่นะ นี่นะครับไม่มีรูไอไม่ออกนะครับเนี่ย อ่า อันนี้เดี๋ยว แถมล้อเหล็กใบจอบไปด้วยนะครับถ้าใครสนใจนะครับ นี่นะครับ ปั๊มดีอะไรดีหมดนะครับ อ่า แอล ยี่สิบหก นี่เทอร์โบเทอร์โบนะครับนี่ เฮ้ยมันติดด้วยหนู โอ้ติดข้างหน้าลืม <laughs> ชนรถ นี่นะครับเทอร์โบเทอร์โบ มีครบแล้วนะครับ เครื่องไม่มีเยิ้มมีแต่ย้อย
ถามไม่ทัน
<laughs> เบาะ เบาะใหม่ด้วยนะครับ ทางทางหนูก้าวเกียร์เดินหน้าก้าวเกียร์ถอยหลังวะเนี่ย <laughs> โอ้โห อันนี้ล้อจอบนะครับใบอ่า ใบกว้างสี่นิ้วนะครับ อันนี้เป็นรถช่างหนูนะ ก็ใครสนใจรถคันนี้นะเดี๋ยวผมจะแถมล้อล้อจอบไปด้วยนะครับ แต่ยางมันยางบ้างตัวนู้นนะครับ ก็เปิดที่ราคา สี่หมื่นห้าพัน นะครับเผื่อใครสนใจก็ทักมาหาผมเลยนะครับ อ่าเรามาคุยกันดูนะครับ นี่ พอดีมีพัดลมแอร์ด้วยนะครับนน อันนี้ควันไม่ไหลนะครับ นี่ ทำไมถึงขายอะช่างหนู ทำไมถึงขาย
อยู่มันจนนะดิ
จน
หมุนไม่ทัน
<laughs> ผมไม่ได้ไม่ช็อตยันมาคันนึงแล้ว
ฉันมาคันแล้ว
โอ้โหตายแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวช่างหนูเขาจะมาจัดคันนี้ไปนะครับนี่อันนี้ แอล วัน เนาะ แอล วัน ยี่สิบสองแรง
เอาไปปั้น
โอ้โห
รถปั้นครับรถปั้น
เดี๋ยว เพราะว่าเครื่องมันโอเคนะเครื่องดีมากนะครับนิ่ม
เครื่องเกียร์ดี
เกียร์ดีอะไรดีนะครับแต่ไฮดรอลิกยก
ไฮดรอลิกยกไม่ขึ้น
ยกไม่ขึ้นอย่างเดียว
แล้วกระโปรงพังหน่อย
อ่า ก็อันนี้เป็น แอล วัน ยี่สิบสองแรงเนาะอ่า ก็เอางี้ใครสนใจล้อนี่ล้อเหล็ก
เอาเลยขาย
ขายห้าพัน มารับเองเลยนะครับ
นี่กระทะหน้าคู่หน้าขายห้าร้อย
<laughs> แถมคู่หน้าด้วย <laughs> โอ้
กระทะกระทะ
ขายเอามาขายมั่งไง
กระทะไปปะใช้เอาแล้วก็ยางไปปะใช้เอา
อืม อ่าแต่ยางก็ปะหน่อยเดียวได้อยู่
ปะหน่อยเดียวได้ยาง
อันนี้กาวตาช้างติดตามรอยแตกหน่อยเนี่ยนะใช้ได้เลยครับเนี่ย <laughs> อ่าสำหรับล้อเหล็กนะครับเนี่ยดูไบนะครับ ยังพอได้เลยนะครับเนี่ย
ใบใหม่ใช้ได้อีกนาน
ได้อีกนานอีกหลายคราวนะครับ ก็ห้าพันใครสนใจก็
ใบหน้าห้านะใบหน้าห้าด้วย
มา หน้าห้าก็เนี่ย
ใบหน้าห้าด้วย
อ่าใบห้าเนี่ยพอดีเลยว่ะแม่
ใบหน้าห้า
อันนี้ใบหน้าห้านะครับ
อ่าใบหน้าห้า
น่าจะอยู่สิบหกใบเนาะใบพวกนี้ส่วนมาก
ประมาณประมาณ น่าจะ
อ่าเป็นของยี่สิบสองแรงนะ
ใช่
ยี่ไอ้ยี่สิบสี่ใส่ก็ไม่ได้นะเพราะว่าแป้นไม่เท่ากัน
ใช่ยี่สิบสี่ใส่ไม่ได้
หน้าหน้าแป้นรูน็อตไม่เท่ากันนะครับ
ถ้ายี่สิบสองใส่ได้หมด
อ่านะครับ
แต่ยี่สิบสอง
ก็อันนี้ไม้วัดรอบอะไรขึ้นหมดนะครับ อ่าเดี๋ยวไปซ่อมเองครับ แล้วก็คันนี้นะครับไม่ขายนะครับ
ไม่จะถ่ายครับ
<laughs> เอาสักหน่อยนึง โอ้ เสียงดีนะครับนี่คันนี้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมลองเบิ้ลให้ดูนะครับ
คนแรงนะ
อันนี้อันนี้ยางนี่เดี๋ยวเอาเอามาลองเตาถ่าน เฮ้ยควันไม่มีแล้ววะ โอ้มันแรงยังเล่า <laughs> เฮ้ย ดูทรงแล้วน่าจะโดนเอลสองพันว่ะ <laughs> โอ้
แรงได้ใช่กันอ่ะ
ฮะ
แรงนะ
พอได้ไง โอ้กระดีก็เดินหน่อยแล้ววะ
เออสองพันจะตามทันเลย
อ้าวเฮ้ยมีไฟข้างบนให้ด้วยนะ
เอามีไฟแล้วนะ
ไฟดูดาว ไฟติดหมด
ติดหมด แต่ไฟหน้าไอ้นี่ไม่ติด
อ้าวเออไฟหน้าไม่ติดไปดูเองนะครับ
สปอตไลท์ข้างบนไง
อ่าคือแหม่ติดมันก็ไปแจ่มเนาะไม่เหมือนไฟแบบนู้นหรอก
ใช่ไม่เหมือนไฟนั้นนะ
แอล อี ดี แจ่มกว่า
เอลเข้มกว่า
อ่ะนะครับใครสนใจก็ทักมาด่วนๆเลยนะครับ สี่หมื่นห้าพัน บาท คุยกันได้ราคานะครับ
ราคามีไว้ต่อรอง
อ่าอาจจะลดให้สักสามสี่ร้อยนะครับ <laughs> เอาเราโทรคุยกันนะครับ อ่ะโอเคนะครับผมก็ ถ้าใครถูกใจรถคันนี้ก็เบอร์โทรนะครับศูนย์ แปด เจ็ด สาม หนึ่ง สอง เจ็ด เก้า แปด เก้านะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด สาม หนึ่ง สอง เจ็ด เก้า แปด เก้านะครับอ่าเบอร์นี้เลยเบอร์เดียวนะครับ หรือโครงนะครับโครงพวกนี้ก็ขายนะนี่นะครับ โครงโครงขายนะครับนี่นะครับก็อันนี้พวกล้ออะไรก็เดี๋ยววันนี้จะจัดส่งอีกอีกสองคู่นะครับเพราะว่าลูกค้าสั่งมาในเพจนะครับ ก็เดี๋ยว มันมีล้อพิสดารนะครับ <laughs> ตอนนี้เดี๋ยวกำลังจะสร้างวันนี้จะขึ้นวงแล้ว
อ๋อเราพิจารณาเนี้ย
เป็นล้อแม็กซี่ อาจารย์หนูน้ำหนักกี่ตันด้วยนะ
แมสซี่น่าจะเกือบเกือบสองตันใช่มั้ง
โอ้แม็กซี่มันเป็นรถคล้ายฟอร์ดเนาะ
แล้ว ขายฟอร์ดแต่ว่าน้ำหนักเขาเบากว่าฟอร์ด
อ๋ออ่ารู้เรื่องจะใส่ล้อจอบ
รู้เรื่องเฮ้ยปรากฏว่ารถเล็กวิ่งย่ำไม่ได้สู้ไม่ได้ทำไงอ่ะ
เอาก็
เขาก็
ก็หาแม็กซี่ไปใช้ต่อ
เขาก็หาแมสซี่ไปใช้ต่อดิ
เออ
เออ
แม็กซี่ วงอ่าวงล้อมันเท่าไหร่วะวันนั้นวัดห้าห้าสิบเท่าไหร่วะ
ห้าสิบห้าสิบสองนิ้วเหรอ
ประมาณนั้นเนาะ
ใช่ไหม
เออเราเราอาจจะสูงกว่านั้นหน่อยได้เพราะว่าเพราะว่ามันยังห่างเยอะบางคนนะที่เขาถ่ายมา
ใช่เพราะเป็นเพลาเดียว อ่า มันเป็นเพลาเดียวด้วย
คือเราก็ถ่ายรูปมาให้ดูคือดอกกันหมดแล้วเฮียนไม่มียางไม่มีดอกเลยต้องใส่เส้นออกอะ
เหรอ เขาใช้คุ้มไงเรเดียสไง
<laughs> ต้องใส่ยางคู่ตัวรถ
เออ
นะโอเคนะครับก็ ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับถ้าเกิดใครสนใจนะครับอยากจะได้อะไรอยากจะได้เครื่องมือสองหรืออยากได้เครื่องประกอบใหม่อยากได้สเต็ปแบบไหนทักมาเลยนะครับเบอร์โทรนะครับอีกรอบนะครับศูนย์แปดเจ็ด สามหนึ่งสอง เจ็ดเก้าแปดเก้านะครับ อ่าช่างสมคิดนะครับเบอร์เดียวเลยนะครับหรือจะทักเพจสมคิดนาดอนก็ได้นะครับหรือ YouTube YouTube โทรดีกว่านะครับเพราะว่าผมไม่ค่อยมีเวลาไปเปิดอ่านนะครับ อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยววิดีโอชุดนี้จะขอจบไว้เท่านี้ก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ